สวัสดีค่ะทุกคนคะ <laughs> คือบางทีกี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะว่าบางอย่างบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้นะคะ คือจริงๆเนี่ยที่ เมื่อวานที่เราไปที่วัดนกกันมาใช่ไหมคะที่กี้บอกว่าที่วัดนกแห่งนั้นเนี่ยเป็นวัดที่พวกชาวมอญที่เทครัวมา พร้อมกับ มหาเถรคันช่องนะคะที่เทครัวลงมาพร้อมกับพระนเรศวรหลังจากที่พระองค์ทรง ประกาศอิสรภาพแล้วใช่ไหมคะที่เมืองแขวงแล้วท่านก็เทครัวชาวมอญลงมานะคะก็คือมีมหาเถรคันช่องนะคะแล้วก็มีพญาเกียรติพญารามแล้วก็มีชาวมอญติดตามมาด้วยนะคะทีนี้เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่ เราไปที่บริเวณวัดมหาธาตุกันใช่ไหม ที่พาทุกคนไปที่บริเวณวัดนกแล้วใช่ไหม แล้วก็บอกไปว่า ยังไม่รู้เลยว่ากี้จะมาที่วัด วัดอะไรนะ วัดขุนแสนเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ แล้ววันนี้น่ะมันก็เหมือนกับว่า <laughs> มันมีเหตุให้เราต้องมาแถวนี้โดยบังเอิญนะคะโดยแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยว่าจะเข้ามาด้วยนะคะเนี่ยแล้วอย่างที่บอกว่าแถวแถวบริเวณเนี้ยจริงๆกี้ผ่านคือเวลาที่เราจะไปบริเวณวังหรืออะไรเงี้ยเราจะผ่านบริเวณแถวเนี้ยบ่อย เราจะผ่านบริเวณแถวเนี้ยบ่อยมากนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เคยลงมาดูสักทีนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้ด้วยว่าวัดเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงนี่ต้องยอมรับสารภาพด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะวัดนี้อยู่บริเวณหัวรอนะคะ ถ้าจะเอาให้แบบ ถ้าหัวรอเนี่ยถ้าคนอยุธยาจะรู้จักเอาอย่างนี้อยู่ใกล้กับร้านซาลาเปาอาม่านะคะร้านนี้ดังนะคะเป็นร้านซาลาเปาที่อยู่แถวหัวรออยู่ใกล้กับ จะเรียกว่าใกล้กับเอาเป็นว่าอยู่ตรงข้ามวัดขุนแสนเลยละกันนะคะร้านซาลาเปาร้านนี้อร่อยมากนะคะอร่อยมีคนมาซื้อกันเยอะนะคะเขาขายดีเอางี้ค่ะเดี๋ยวพาเดินดูในส่วนของวัดขุนแสนละกันนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าในส่วนของวัดขุนแสนเนี่ยนะคะเป็นวัดที่ พญาเกียรติพญารามนะคะเดี๋ยวก่อนนะที่กำลังพยายามดูเจดีย์ใหญ่มากเลยนะคะ เจดีย์แบบนี้เป็นเจดีย์แบบ มาสร้างในอยุธยาก็จริงแต่ว่าเป็นวัดของพญาเกียรติพญารามถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยรูปแบบการก่อสร้างเนี่ย จะดูแปลกตาไปเลยเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะสังเกตไหมว่าฐานสี่เหลี่ยมของเขาเนี่ยใหญ่มากกว้างมากใหญ่มากคือในพื้นที่ของวัดของเขาเนี่ยนะคะในส่วนของวิหารเนี่ย คือดูเล็กไปถนัดตาเลยนะคะเพราะว่าเหมือนเขาจะทำเจดีย์ใหญ่มากนะคะเจดีย์เนี่ยใหญ่แบบ คือใหญ่เลยจริงๆนะคะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นวัดของพญาเกียรติพญารามนี่กี้คงจะนึกว่าเอ๊ะวัดของใครทำไมถึงดูสร้างอลังการงานสร้างขนาดนี้แต่ว่าด้วยเหตุผลว่าแถวๆนี้มันเป็นย่านชุมชนนะคะสมัยก่อนเนี่ยอย่าเรียกว่าสมัยก่อนเลยนานแล้วค่ะนานละตั้งแต่ตอนที่พระนเรศวรท่านเทครัวลงมาใช่ไหมคะเทครัวชาวไทยชาวพม่าหรือว่าชาวมอญที่มีความจงรักภักดีกับพระองค์เนี่ยใช่ไหมคะมาจากหงสานะคะแล้วก็ ก่อนมาเนี่ยก็คงไปอยู่ที่แถวแถวพิษณุโลกสองแควก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วก็เทครัวกันลงมานะคะมหาเถรคันฉ่องเนี่ยนะคะท่านก็ประจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุคือวัดด้านในที่เราไปมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สร้างวัดนกขึ้นมาวัดนกที่อยู่ข้างๆวัดมหาธาตุเนี่ยเป็นวัดที่ชาวมอญที่ตามพระมหาเถรคันฉ่องเนี่ยมาทำบุญกันที่นั่นวัดนกติดกับกำแพงรั้ววัดมหาธาตุเลยนะคะแต่บริเวณนี้คือวัดขุนแสนนะคะคล้ายๆเหมือนกับว่าสร้างออกมารอบนอกแล้วนะคะแต่บริเวณตรงนี้ยังเป็นเขตเกาะเมืองอยู่ ถ้าทุกคนนึกภาพตามนะคะถ้าเกิดเดี๋ยวพอเราเลยไปจากวัดขุนแสนใช่ไหมคะตรงไปแล้วไปเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะเข้าไปแถวแถววัดราชประดิษฐารามได้วัดไม่ใช่วัดราชประดิษฐานเป็นวัดที่พระเทียนราชามาหนีมาบวชตอนที่เกิด เรื่องขุนวรวงศากับแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ตอนนั้นที่ท่านปราบดาภิเษกขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นมีอำนาจอยู่ช่วงหนึ่งพระเทียนก็มาบวชอยู่ที่วัดราชประดิษฐานซึ่งจะเลยตรงนี้ไปนะคะตรงนั้นไปเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าคุณขับเลยไปน่ะคุณอาจจะเลยไปอาจจะไม่รู้เพราะว่าป้ายเนี่ยมันก็จะอยู่ลึกเข้ามาแต่ว่าเอาเป็นว่าให้จำร้านซาลาเปาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะคะแต่คิดว่าไม่น่าจะพลาดหรอกนะเพราะจริงๆถ้าคุณผ่านมานะ เจดีย์ใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะพลาดสายตาไปได้นะคะมันก็ไม่ได้อยู่ลึกถึงขนาดว่าขนาดนั้นนะคะอ่ะโอเคเข้าเรื่องต่อนะคะก็คือว่าพญาเกียรติพญารามเนี่ยพอ มาอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะก็มีการแบบเอาชาวมอญที่ติดตามมาด้วยนะก็คือมาตั้งรกรากอยู่บริเวณแถวเนี้ยบริเวณหัวรอเนี่ยทั้งหมดนี้เลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยเป็นชาวมอญแต่กี้ไม่แน่ใจนะว่าปัจจุบันนี้มันก็หลายร้อยปีมาแล้วนะคะตั้งแต่ พระนเรศวรนี้ช่วงไหนล่ะอยุธยาตอนกลางๆแล้วนะใช่ไหมกลางๆมาจะท้ายๆแล้วอะแล้วก็ ปัจจุบันนี้แถวๆนี้เนี่ยคนที่อยู่บริเวณนี้ก็ยังคงเป็นคนเชื้อสายจีนก็เป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มีคนไทยโอ้แต่จริงๆก็ หลายเชื้อชาติอะค่ะเพราะว่าในประเทศเราเนี่ยเราไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาหรืออะไรทั้งนั้นใช่ไหมคะดังนั้นก็ทุกคนอยู่ร่วมกันได้แบบสันติในประเทศไทยอยู่แล้วนะคะปัจจุบันมันก็เป็นบ้านคนไปหมดแล้วอะดูดิเป็นบ้านคนนะคะเราเรียนวัดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็พอเราเดินเข้ามาด้านหน้ามันจะมีป้ายเขียนว่าวัดขุนแสนใช่ป่ะแล้วมีต้นไม้ใหญ่โตมากอันเนี้ยมีต้นไม้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็มีต้นไม้อันนั้นที่มันขึ้นอยู่ใกล้ๆกับฐานของเจดีย์ใช่ป่ะอันนี้คือในส่วนของกำแพงวัด กำแพงวัดก็คือเขาก็เรียกส่วนใหญ่ถ้ากำแพงวัดเขาจะเรียกว่าอะไรกำแพงแก้วใช่ไหม กี้ไม่แน่ใจว่ากี้จะลงไปตรงไหนได้นะตรงนี้ลงได้ไหมเนี่ยลงได้นะคะมีปูนเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกันหน่อยนะคะ เข้ามาด้านในปุ๊บ ดูดิเมื่อก่อนตรงนี้มันน่าจะเป็นเจดีย์เนี่ยเห็นไหมคะมันน่าจะเป็นเจดีย์ดูจากร่องรอยนะคะ แล้วพอดีต้นไม้ต้นนี้มันคงขึ้นทับอยู่บนเจดีย์อ่ะมันเลยกลายเป็นซากแบบนี้ไปแล้วนะคะนั่นน่ะตรงนั้นมันก็น่าจะเป็นเจดีย์ถูกป่ะเพราะว่าที่กี้รู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจดีย์ที่อยู่ตรงนู้นนะคะทางด้านเห็นป่ะมอไซค์เหลืองๆนั่นน่ะอันนั้นเป็นเจดีย์คือปกติแล้วรูปแบบการสร้างวัดเนี่ยมันก็จะมีเจดีย์ลายอยู่1จุด2จุดก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าดูจากลักษณะด้วย ดูจากด้วยสายตาตอนนี้กี้ว่าตรงนี้มันก็ต้องเป็นเจดีย์อยู่แล้วล่ะเป็นเจดีย์ใช่ไหมแต่ฝั่งนู้นน่ะมันยังอยู่แต่มันก็ไม่ได้เหลือเยอะแล้วนะแล้วมันก็จะมีอันนี้แล้วก็มีอันนี้พอเข้ามาก็ยังเป็นฐานของเจดีย์อยู่นะ แต่ว่าอันนี้ก็เหลือแต่ฐานแล้วนะคะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเจดีย์หรือเปล่านะคะแต่มันเป็นรากฐานของอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เป็นไรอันนี้ไม่รู้ผ่านไปนะคะแต่มันอยู่ริมตรงเนี้ย น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นฐานเจดีย์แน่นอนนะคะอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นวิหารของเขานะคะเป็นวิหาร ที่กำลังจะบอกว่า วิหารเขาเนี่ยนะ สูงมากเนอะฐานสูง ดูใหญ่โตมากเลยนะคะฐานสูงมากเลย แล้วก็ดูมีเสาแปดเหลี่ยม ใช่ไหมคะสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันก็คงจะเป็นบันไดทางขึ้นได้หรือเปล่าเนอะหรือเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจไม่ใช่อุโบสถแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นอุโบสถอะมันจะต้องมีรอบ8ทิศนะคะ อ่ะเดี๋ยวกี้พาเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะนี่บริเวณของ เนี่ยเจดีย์ที่กี้บอกสักครู่นี่เห็นปะ เจดีย์ที่มันอยู่อีกอันหนึ่งคือมันก็ไม่ค่อยเหลือร่องรอยมากเลยนะคะเหลือแต่เท่าที่คุณเห็นนะคะประมาณนั้นนะ แล้วก็ฝั่งกันนั้นใช่ไหมมันก็จะมีเจดีย์เหมือนกับฐานของอันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้หน่อย ดูมุมนี้หน่อยนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีฐานเจดีย์นะคะในระหว่างที่พูดไปทุกคนก็ดูที่จะให้ดูไงว่าฝั่งนั้นอ่ะฝั่งซ้ายมันจะมีเจดีย์ ฝั่งขวามันก็จะมีเจดีย์เห็นไหมคะ เห็นไหมฐานเหมือนกันขนาบแต่ด้านหลังไม่แน่ใจว่าเราจะเดินไปได้หรือเปล่านะและที่สำคัญนะมันเหมือนมันจะมีป้ายอยู่ตรงนู้นนะถ้าทุกคนเห็นไหมมันจะมีป้ายนั่นอยู่ตรงนั้นนะคะมีป้ายอยู่ตรงนั้นแต่ไม่แน่ใจว่าจะเดินไปได้หรือเปล่านะแล้วคือมันอยู่ข้างนอกด้วยนะคะน่ะ ไม่แน่ใจนะแล้วว่าตรงนี้มันก็เป็นบ้านคนด้วยคือเกรงใจเขานะคะเกรงใจ อ่ะเนี่ยค่ะด้านในเสาก็เป็นเสาแปดเหลี่ยมนะคะพอ คือเหมือนกับว่าพอเราเดินเข้ามาจากหน้าวิหารใช่ไหมเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีทางเดินขึ้นมาตรงนี้คือสันนิษฐานว่าสมัยก่อนบริเวณตรงนี้ใช่ป่ะมันก็จะเป็นซุ้มประตู สูงๆแหละนะคะแต่มันคาดเดาไม่ได้ว่ารูปแบบประตูเขาจะเป็นยังไงที่ไม่รู้ว่าวัดชาวมอญเวลาเขาสร้างอ่ะ คือเรานึกภาพไม่ออกอ่ะว่าเขาจะสร้างแบบ หน้าต่างเขาจะเป็นแบบไหนรูปแบบเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาวัดของพม่าเป็นแกนอ่ะ มันก็คงจะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะเพราะว่า อย่างวัดของชาวมอญวัดอะไรนะที่แถวแถวกาญจนบุรีสังขะอะไรแถวๆนั้นเนี่ยเป็นชาวมอญอยู่ใช่ปะ คือรูปแบบมันก็น่าจะสไตล์ไปในทิศทางนั้นนะพวกรูปแบบของประตูหน้าต่างหรือว่า เวลาเขาสร้างแล้วเขาจะมีในส่วนของการตกแต่ง ยังไงมีปูนปั้นเหมือนของไทยเราไหมหรือว่า หน้าต่างประตูเขามีกี่บานกี่ช่องอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้เพราะว่ามันเหลือแค่นี้ก็เดาไม่ได้เลยจริงๆนะคะไม่แน่ใจเลยนะคะอ่ะโอเคนี่เป็นในส่วนของเจดีย์ของที่วัดขุนแสนนะคะที่บอกว่าเป็นเจดีย์เป็นวัดของพญาเกียรติพญารามนั่นแหละนะคะ เนี่ยค่ะ สวยเนาะใหญ่โตมากเลยอะ อย่างที่บอกนะคะว่าฐานล่างเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเลยใหญ่มากนะคะแล้วก็มีฐานข้างบนขึ้นไปใช่ไหมแล้วพอขึ้นไปด้านบนในส่วนของระฆังเขาเนี่ย คือระฆังของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับ มีเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นไปอีกนะถ้าทุกคนจะสังเกตว่าในส่วนของบริเวณตรงนี้ขึ้นไป1 2 3เนี่ยมันจะมีประมาณ3ระลอกอะค่ะ3ระลอกแล้วข้างบนก็จะมีแบบอีกเซตหนึ่งเป็นแบบระลอกเล็กๆๆไม่รู้จะใช้คำพูดว่าไงเหมือนกันนะคะคือนึกภาพไม่ออกพยายามจะให้ทุกคนนึกภาพตามได้ว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะคะแล้วพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยตรงนั้นนะเห็นป่ะตรงนั้นอะ คือปกติถ้าเป็นวัดเป็นเจดีย์ของอยุธยาเราใช่ไหมบริเวณตรงนั้นน่ะมันจะเป็นในส่วนของระฆังใช่ป่ะระฆังก็อาจจะมีเป็นระฆังทรงลังกาเหมือนวัดพระศรีระฆังทรงสอบเหมือนวัดเจ้าปาบวัด หลวงชีกุดวัดอะไรนะที่เห็นชัดๆหน่อยวัดอะไรที่มันจะดีสอบๆหน่อยอะค่ะ วัด พระงามใช่ไหมประมาณนี้ที่มันจะสอบๆประมาณนี้แต่ของเขาเนี่ยมันเหมือนแบบว่าช่วงของเจดีย์ตรงนั้นมันสั้น มากเลยหรืออันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะจะว่ามันทรุดลงไปหรอทุกคนในภาพที่พี่ทุกคนเข้าใจที่กี้พูดใช่ป่ะกี้กำลังหมายความว่าปกติไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นทรงระฆังที่มันค่อนข้างจะแบบ สูงกว่านั้นแหละช่วงมันอะหรือว่าข้างบนมันทรุดลงมาเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะมันอาจจะเป็นรูปแบบของเขาแหละนะคะ น่าจะประมาณนั้นแล้วพอขึ้นไปข้างบนตรงแถวข้างบนเห็นป่ะมันจะมีย่อมุมเป็นสี่เหลี่ยมอีก นะคะแล้วก็มีย่อมุม ในส่วนของถัดขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วพอขึ้นไปด้านบนเนี่ยก็จะเป็นยอดแบบสไตล์อย่างนั้นเอ๊ยอดเจดีย์แบบนี้เหมือนที่วัดอะไรนะ คือต้องสารภาพตรงๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าถึงจะไปมาเยอะแล้วทุกวัดเกือบจะทุกวัดแล้วนะแต่บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะบอกว่าอะไรมันเหมือนกับวัดไหนเนี่ยบางทีกี้จะแบบ เหมือนสับสนเหมือนกันนะคะเพราะว่าบางทีเรา คือแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยบางทีมันต่างกันแค่ไม่ได้มากเลยมันต่างกันนิดเดียวไงแต่สไตล์อย่างเงี้ยในอยุธยาเราจะเห็นบ่อยไอ้แหลมๆเนี่ยนะคะแต่จำไม่ได้ว่าที่วัดไหนจริงๆนะคะเนี่ยวัดอะไรนะ วัดอะไรวะ เอาไม่เป็นไรผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะนึกไม่ได้อย่าพยายามไปจำมันนะคะเดี๋ยวกลายเป็นว่ามันจะผิดกันไปใหญ่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินออกมารอบๆนอกของวิหารนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะคือปกติสมัยก่อนที่มันยังมีในส่วนของไอ้ผนังอยู่ใช่ไหมด้านในมันก็จะมีข้างในใช่ไหมแล้วพอด้านนอกอ่ะมันก็ต้องมีประตูเดินออกมาตรงบริเวณที่กี้ยืนตรงนี้แหละไม่งั้นมันจะเดินออกไปได้ไงใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วมันก็เนี่ยฐานชุกชีของเขาก็จะเตี้ยๆนะคะ คือในนี้เนี่ยมีพระพุทธรูปเก่าๆอยู่ประมาณ5องค์ คือไม่แน่ใจว่า original เดิมๆตอนสร้างทีแรกมี5แบบนี้หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น คล้ายๆเหมือนด้านหลังของเขาเนี่ยตรงนี้เดินนิดเดียวเองนะคะเป็นทางเดินนิดเดียวแต่คิดว่าน่าจะเดินได้แหละนะคะสมัยก่อนแล้วพอข้างหลังมาเนี่ยมันก็ต้องมีประตูเดินออกมาอยู่แล้วตรงนี้นะคะจากร่องรอย ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นล็อกๆอยู่ตรงนี้อีก นะคะเนี่ยค่ะสองจุดตรงนี้ตรงนี้ก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเมื่อก่อนจุดเนี้ยค่ะตรงกลางเนี่ยมันเป็นพื้นที่โล่งไหมหรือว่ามันเคยมีพระพุทธรูปแต่ไม่คิดว่าไม่น่าจะใช่หรอกมันน่าจะเป็นด้านหลังนี่แหละนะคะแล้วก็ นึกภาพไม่ออกนะว่าไอ้ด้านหลังตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะ นึกภาพไม่ออกจังเลยเนี่ยเวลามาวัดที่เราไม่เคยมาหรือเราไม่มีข้อมูลมาไม่มีรูปแบบสันนิษฐานมาเนี่ย มันเกิดความรู้สึกแบบ <laughs> อยากรู้อยากรู้อันนี้นะคะที่กี้บอกว่ามันจะดีใช่ไหมอยู่ด้านข้างนะคะสองฝั่งเลยอันนู้นด้วยนะอ่ะเข้ามาใกล้ๆโอ้โหดูดิ เจดีย์ที่วัดนี้ใหญ่มากจริงนะคะ เดี๋ยวกี้จะลองเดินลงไปข้างล่างนะว่า ไม่มีทางลงนะคะตรงเนี้ย ไม่มีทางลงนะแล้วเขาลงกันยังไงเนี่ย อ๋อก็ก้าวลงไปเลยแล้วกันนะคะแต่กี้คิดว่าสมัยก่อนนะมันไม่แน่ใจว่ามันเตี้ยขนาดนี้หรือเปล่านะ คือทุกวันนี้ดินมันอาจจะขึ้นมาเยอะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเดินลงไปตรง พาลัยด้านข้างนะคะว่ามันมีบันไดลงไหมไม่มีด้วยนะคะ ไม่มีบันไดด้วย อ่ะแล้วลงยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลงยังไงวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะ คือกี้จะวนไปตรงนู้นไงว่ามันลงไปได้ไหมอ่ะไหนๆมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวลงไปหน่อยนะคะ อึ๊บอ่ะโอเค นี่ค่ะที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าอันนี้มันเป็นเจดีย์ที่จะเหมือนกับเจดีย์ฝั่งกันนู้นนะคะ โหดูดิ เจดีย์ที่นี่ใหญ่มากนะคะทุกคนคือใครจะเชื่อว่าที่นี่เป็นวัดของ นายเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะทหารที่มีความจงรักภักดีนะคะของพระนเรศวรอ๋อ กี้รู้ละเห็นไหม ถ้าเราไม่เดินมาเราจะไม่มีทางรู้เลยกี้ก็ว่าอยู่ทำไมรูปทรงเขามันแปลกๆถ้าเราไปยืนอยู่ข้างหน้าเราจะไม่รู้นะคะว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมกี้ก็ว่าทำไมทรงระฆังเขามันดูพิลึกพิลึกนะคะอ่ะ โอเคเข้าใจยังทุกคนเข้าใจยัง เนี่ยค่ะ คือไม่รู้นะคะว่ารูปคืออย่างนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าในส่วนของเจดีย์ของเขาเนี่ยนะคะ คือด้านในเนี่ย ที่ข้างบนเนี้ยมันเหมือนกับเป็นในส่วนของระฆัง ทรงระฆังปกตินี่แหละที่สร้างกันในอยุธยานี่แหละแต่สังเกตไหมคะว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ยสองข้างเนี่ยเห็นไหมที่เวลาเราไปยืนด้านหน้าแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าทำไมเจดีย์มันดูไม่สมส่วนอะ คือ คือสันนิษฐานอย่างนี้นะว่าสมัยก่อนนะมันอาจจะมีแบบแค่ข้างบนนั้นนึกภาพออกไหมคะแล้วพอตอนหลังก็เลยเหมือนมีการสร้างทับซ้อนหรือเปล่าคือคล้ายๆเหมือนพอกเข้าไปอ่ะเพราะทุกคนดูอิฐนะอิฐข้างนอกกับอิฐข้างในเนี่ยมันจะมีความเก่าใหม่แตกต่างกันสังเกตไหม น่าสนุกมาก เป็นความรู้ใหม่นะคะเนี่ยเพราะว่าถ้าไม่เดินมาตรงนี้นะก็จะไปยืนงงเต๊กอยู่ด้านหน้าว่าทำไมเจดีย์ของเขามันดูทรงแบบ พิลึกพิลึกแบบนี้ใช่ไหม นี่ดูดิ แล้วประเด็นสำคัญคืออิฐข้างๆตรงนี้มันไปไหนอ่ะ มันถล่มลงมาเหรอใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างอ่ะ ใครมีข้อมูลบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวหรือไม่ก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม ด้านบนก็สวยมากเลยนะคะ คืออันไหนที่ยังไม่มีข้อมูลเราดูภาพไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอเดินไปดูด้านหลังนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีสะพานข้ามตรงนี้นะคะสมัยก่อนน่าจะเดินมาได้ถึงกันคล้ายๆเหมือนพอคล้ายๆเหมือนเดินมาจากด้านในใช่ไหมแล้วก็ข้ามสะพานนี้เพื่อจะมาวัดนี้นะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนู้นก็มีสะพานเหมือนกัน เนี่ยเห็นปะใช่แล้วล่ะ คือถ้าตรงนั้นมันไม่ยุบไปนะพี่ก็จะไม่รู้เลยนะคะ มีหมาอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัวนะคะขออนุญาตไม่เดินไปแล้วนะคะ เราไม่แน่ใจว่าน้องหมาจะ เข้ามาทำร้ายเราเปล่าคือมันไม่ใช่คือเราไปเดินบางทีประเด็นสำคัญคือเวลาเดินไปอย่างเงี้ยน้องหมาเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเราไป ล้ำเส้นล้ำที่เขาไงต้องระวังระวังหน่อยอย่าเดินไปตรงนั้นมีสุนัขอยู่นะคะเขาก็ออกมาเลยๆแล้วด้วยอ่ะโอเค คือวัดนี้นะคะความสำคัญก็อยู่ตรงที่ว่าพญาเกียรติกับพญารามเนี่ย เทครัวมาพร้อมกับพระนเรศวรใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นคือ รัชกาลที่4เนี่ยท่านเคยให้ข้อมูลไว้กับ ชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะเกี่ยวกับประวัติของพระองค์อะว่า background ที่มาที่ไปของพระมหากษัตริย์ของราชวงศ์จักรีเนี่ยนะคะก็คือมีพญาเกียรตินี่แหละนะคะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นต้นตระกูลอะนะคะพูดง่ายคือพญาเกียรติมีลูก2คน แล้วลูก2คนของพญาเกียรติเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็น ต้นตระกูลของ เจ้าพระยาโกษาปาน ที่เป็นราชทูตที่ไป อะไรนะ เป็นราชทูตที่ไปฝรั่งเศสใช่ไหมหรืออะไรตอนนั้นนะคะที่ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์อ่ะแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่เป็นลูกของพระยาเกียรติน่ะก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นต้นตระกูลของนายทองด้วงก็คือลูกชายคนที่สี่ของลูกของท่านเนี่ย ก็คือนายทองด้วงใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าลูกคนที่สี่เป็นนายทองด้วงแสดงว่าลูกคนที่ห้าก็คือพระยาสุรศรีหนาถนั่นแหละเพราะสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เนอะนายทองด้วงก็ คือรัชกาลที่หนึ่งของราชวงศ์จักรีรัตนโกสินทร์เรานี่แหละนะคะอ่ะโอเค เรียบร้อยค่ะ สวยเนาะวัดนี้เล็กๆอย่างที่กี้เคยบอกเนอะวัดเล็กๆแต่ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลอะไรเราก็จะผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านไปแต่พอเรารู้แล้วเราก็เข้ามาดูเข้ามาเก็บข้อมูลเข้ามาศึกษาเข้ามาค้นคว้าต่อยอดไปนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกปัจจุบันเนี้ยมันก็เหลือเฉพาะพื้นที่วัดนี้แหละที่ยังคงอยู่ให้เป็นอนุสรณ์ว่าเป็นวัดของพญาเกียรติพญารามนะคะแต่บริเวณใกล้ๆโซนนี้เป็นบ้านคนไปหมดแล้วนะคะเป็นบ้านคนไปหมดแล้วนะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันตามนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะไปแล้วในส่วนของวัดขุนแสนนะคะใครว่างก็มาอยู่ตรงข้ามกันกับร้านซาลาเปาอาม่าเขาเนี่ยแหละนะคะอยู่ตรงหัวรอนะคะเวลาก็ผ่านมาก็แวะมานะคะ โอเคนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ